สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีมีนคนมีคู่นะคะ คนไม่โสดเนาะแล้วถึงจะตามด้วยคนโสดค่ะ ค่ะเราจะดูพลังงานไพ่ของชาวมีนคนมีคู่ก่อนนะคะ คุณได้ไพ่อ่าดีวิลนะคะ หกดาบ ราชาดาบ สี่ไม้เท้า ไพ่สามถ้วยค่ะ อ่าพลังงานไพ่เนี่ยปิดท้ายด้วยไพ่ที่สวยนะคะอาจารย์มองว่าไพ่ดีวิลเนี่ยจะเป็นไพ่แห่ง ความจริงจังกับความรักนะ อ่าชาวมีนเนี่ยนะคะถ้ารักใครบอกเลยว่ารักแบบทุ่มเท รักแบบ ให้ได้ทุกอย่าง นะคะ ให้ได้ทุกอย่าง แล้วก็ รักแบบที่จะต้องยึดครองด้วยนะ อืมเธอต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นอะไรประมาณนี้ ความมุ่งมั่นความ ทุ่มเทในรักครั้งนี้มีเกินร้อยนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าใช่ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคบางอย่างในชีวิตรัก อาจจะยังเคลียร์ปัญหาไม่ว่าจะ ปัญหานั้นเกิดจากเรื่องเก่าๆของตัวเองก็ได้หรือปัญหาเรื่องเก่าๆของคนรักที่เข้ามาเจอกันอยู่ณตอนนี้ นะคะที่คุยๆอยู่ณตอนนี้นะคะไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ทางไกลห่างกันนะไพ่หกดาบไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัด หรือคนละประเทศก็ตามนะคะไพ่ราชาดาบเนี่ยมันแปลว่าความเด็ดขาดเกิดขึ้นในการตัดสินใจครั้งนี้ ทั้งตัวคุณและตัวเขาจะต้องมีเป้าหมายอันเดียวกันค่ะไพ่ สี่ไม้เท้าเห็นไหมคะเป็นภาพผู้หญิงสองคนเนี่ย กำลัง ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันนะอืมถ้าดูในจากหน้าไพ่นะถ้าแปลไม่ว่าจะรักแบบมือเพศที่สามหรือชายกับชายหญิงกับหญิงหรือ รักที่แบบ เป็นปกติหญิงชายนะคะ ก็แปลว่า สิ่งนั้นที่คุณมีอยู่ในใจ ทั้งคุณและเขาก็จะสมหวังใน ในการที่จะวางแผนชีวิตในเป้าหมายร่วมกัน สามถ้วยเป็นไพ่เฉลิมฉลองนะคะ เพราะฉะนั้นความรักที่ต่อสู้กันมา ฟันฝ่าอุปสรรคกันมา มันถึงเวลาแล้วที่จะได้ ลิ้มรสของความสุขความสมหวังกันสักทีนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูฝั่งนั้นว่าเขาคิดยังไงนะคะ ไพ่ The Hermit ไพ่ Strength ไพ่เจ้าชายดาบ สองไม้เท้า ว้าว ไพ่ดีมากเลย สองถ้วย แน่นอนค่ะ ไพ่ออกมาสวยงาม ไพ่ The Hermit เนี่ย เป็นภาพ ผู้ชายคนนี้นะ ถือตะเกียง ถือไม้เท้า เขายืนอยู่บนเรือ อยู่กลางแม่น้ำ อยู่กลางมหาสมุทร อืม นะคะ เขากำลังที่จะขึ้นฝั่งนั่นเองนะคะ เอ่อ ลักษณะ เขาเหมือนมีเป้าหมายที่ชัดเจนน่ะ เป้าหมายที่อยู่ในใจเขาเหมือนเขายืนคุ้นคิดพอสมควรก็คือตัวคุณนั่นแหละ ทำไมอาจารย์นกแปลงยังเห็นไพ่สเตรน ภาพผู้หญิงที่คอเคลียร์กับสิงโต นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการความรักความใกล้ชิดกับคุณเกิดขึ้น ไพ่เจ้าชายถือดาบ ความตั้งใจจริงหรือแปลว่าการส่งข่าวสารข้อมูลการพูดคุยที่จะได้แบบปรับ ปรับทุกข์หรือปรับความเข้าใจการได้พูดความในใจที่มีต่อคุณนั่นเองไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่ Family ที่ชัดเจนเป็นไพ่ ของความสุขของความรักของคนรักคู่รักที่สมบูรณ์แบบอืม การมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นเขา เขาจะต้องบอกความชัดเจนในเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะเป้าหมายที่มีอยู่ในใจ จะต้องถูกเปิดออกมาทั้งหมด พบกับความสุขเกิดขึ้นทั้งคุณและเขานะคะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่เข้าถึงผู้ใหญ่นะคะ ขอพรกับผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่พระสังฆราชไพ่แปดถ้วย ไพ่เดอะซัน ราชินีไม้ ไพ่สี่ดาบ ถึงแม้สี่ดาบจะจบอยู่ไพ่ใบสุดท้ายอาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะ อาจารย์จะตีไพ่วันนี้เป็นการจบของปัญหานะ คุณดูไพ่ดิ มีราชินีไม้ อ่า ในมือถือรวงข้าวนะคะ ในมือถือไม้เท้าเนี่ยมันคือความสำเร็จการก่อเกิดการงอกเงย ปัญหาต่างๆที่พวกคุณเคยเจอเจอกันมา เคยเจ็บปวดกันมา โอเค เคลียร์จบ ไม่ต้องรื้อฟื้นสิ่งเก่าๆมาพูดอีกต่อไป The Sun มันคือการเริ่มต้นการเดินไปข้างหน้า อ่า ธงที่โบกสะบัดคือชัยชนะ พระอาทิตย์ที่ส่องแสง อ่า คือโอกาสและแสงสว่างนะคะ ไพ่แปดถ้วยคือการเดินไปข้างหน้าแล้ว การมีเป้าหมายที่ชัดเจน การเข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่คือความมั่นคงในเรื่องของความรักที่จะประกาศข่าวดีให้ไม่ว่าจะเพื่อนญาติพี่น้องคนในสังคมได้รับรู้ถึงความรู้สึกความ อ่า เขาเรียกว่าความต้องการ ใช้ชีวิตร่วมกันของคุณกับเขาอย่างแน่นอนค่ะ ไพ่คนโสดบ้างค่ะ เจ็ดไม้เท้า สามถ้วย แปดเหรียญ หนึ่งไม้เท้า ไพ่พระสังฆราชค่ะ โอเคค่ะ ดีค่ะ คนโสดชาวราศีมีนคะ ปักนี้นะ อาจารย์มองเลยว่าคุณจะเจอคนถูกใจแล้วล่ะ คนที่เข้ามานี่ดีมาก อาจจะอายุแก่กว่าคุณหน่อยนะคะ หรือถ้าอายุใกล้เคียงกันก็แปลว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งมีความสามารถนะ เป็นคนมีสติปัญญาดี เป็นคนที่มีศีลธรรม อ่า เป็นคนที่จิตใจมั่นคง เป็นคนขยันนะคะ แปดเหรียญ หน้าที่การงานโดดเด่นมีความสามารถมากเลยนะคะ เป็นคนที่อ่อนน้อมนะคะ เห็นไหมไพ่เจ็ดไม้เป็นไพ่ลักษณะการนั่งคุกเข่าไหว้นะคะ แปลว่าเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่วางตัวเป็นน่ะ เข้าสังคมเก่ง สามไม้เนี่ย คุณจะเจอคนรักษณะนี้เข้ามา ไม่ว่าจะเจอจากงานปาร์ตี้สังคมเพื่อนพวกคุณ แต่ช่วงนี้โควิดน่าจะไม่ใช่ปาร์ตี้เนาะ เออ น่าจะเจอเพราะว่าเพื่อนแนะนำก็ได้ สังคมจากเพื่อนฝูงคุณนั่นแหละ หรือเจอเพราะเรื่องของงานนะคะ อาจารย์แปลอย่างนั้นนะ อ่า เจอประมาณนั้นเกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่จะเกิดเป็นความรักที่งอกเงยเหมือน ไม้เท้าเนี่ย ใบไม้กำลังงอกเงย ความรักคุณจะงอกเงยนะ ความรักใหม่ๆที่โดนใจคุณสุดๆเลยนะคะ โชคดีแน่นอนค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดค่ะ ขอให้คำแนะนำ อ่าไพ่รอยยิ้ม King of Swords เชยังไม่ตาย ก้อนหินก้อนนั้น เอ่อถ้าจากหน้าไพ่คำแนะนำนะคะอาจารย์จะพยากรณ์ว่า เหมือนกับว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะ ช้างกำลังเหมือน รับน้ำหนักเกินตัวแบกไว้บนบนหลังอะนะคะ มันคือสิ่งที่ต่อให้มันจะหนักหนาสากันใน ในแง่ของความรักนะ เหมือนกับว่าถ้าเรามุ่งมั่นนะ เขาเขาแปลว่าเชยังไม่ตายก็เหมือนเฮ้ยตราบใดที่ที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ต่อให้มันจะงานยากต่อให้มันจะลำบากซะเหลือเกินในการที่จะฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรค สักวันหนึ่ง คุณจะประสบความสำเร็จในความรักเพราะด้วยความตั้งใจจริงนะคะอะไรก็ตามที่เราเป้าหมายเราวางวางไว้ว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละ อ่าคือคนที่เราจะต้องพิชิตหัวใจให้ได้ไพ่ก็ยังแนะนำว่าให้คุณมุ่งมั่น แล้วคุณจะได้รอยยิ้มกลับมาคือจะได้ความสุขจะได้รับความสำเร็จตราบใดที่คุณยังไม่ยอมแพ้เออนะคะไพ่จะ แนะนำคุณแบบนี้นะใครก็ตาม ที่มีความรักนะคะก็ขอให้มุ่งมั่นและทุ่มเท ขอไพ่เพิ่มจาก Romance Angel This could be the one New Love อ่าไพ่ก็จะบอกว่าในที่สุดแล้วนะ ที่อาจารย์แปลสามใบเนี้ยเห็นไหม ว่าในที่สุดคุณก็จะเจอคนที่ใช่ว่านี่แหละคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่นะคะการบอกรักเห็นไหมคะสารภาพรักเป็นภาพผู้ชายนั่งคุกเข่ากำลังยื่นดอกกุหลาบสีแดง อ่าต่อหน้าผู้หญิงคนนี้ไหมนะคะเมื่อเรามุ่งมั่นจริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น นะคะในที่สุดเขาก็จะเหมือนให้ความรักความสนใจในที่สุดเขาจะ เลือกคุณนั่นเองนะคะ เพราะความทุ่มเทเอาชนะได้ทุกสิ่งเอาชนะหัวใจได้อ่า เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนั่นเองนะคะแล้วใจเธอล่ะจะไม่อ่อนลงหรอนะคะโอเคค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านชาวราศีมีนทุกท่านจงโชคดีในทุกสิ่งเลยนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ